ເຮົາເນາະສາຍຟ້າຈັກເນາະວ່າຊິລອຍທາງไหนຊັ້ນເຈັດຊັ້ນຈັກໃດເລີຍເຕະຜູ້ຄົນດີຍິດດີຈະດາວຂໍເ เอรับผมเลเตเล็กนอยม่ติดาเมือให้ครับรวมมือให้นอท่านสมรอันนี้พี่ใหญ่ของเราครับอีกปอีกรปีอีกเกือบปีกอรับวมบ้าให้กับจำนานะครับผมขอหน้ารัขอหน้ราปกรัใจเทกับน้องนะครับว่าเป็นน้องไปเพื่กรั้นรรันพิันผิซงกัเปียนเลยอ้าวมาหาดอนมาหอนมาบ่กัน ป่ออกไนะครับให้ผู้งี่ท่านในการใหให้ผู้กองนกให้อบานะครับโอเคให้ออ๋อ้ซนบอกขารันครับขาวคันบอกนะครับจะได้ขึ้นขัานหน้าผมจะตั้งเจรีนนะคุณพี่นะจะตั้งเจรียนพีนาพีนาเลือกกระแสสายโซเวไส้วรปวดน้อรอยู่ เดี๋ยวอะไรวะนี่พินาเรียกเกียนสุภสษิตเออจะก่อนนี่น้ำน้ำน้ำมันนี่เก่งนะมันนี่มันนี่คุณได้คุณได้พินาแล้วคุณได้เอกสิทธิ์บอกว่าผมใส่กางเกงขาผมต้องเด็ดพินาครับจะจัดที่น่าจะรวยใช่ไหมจะรวยครับรับปากเลยพินาเลยมีกิจกรรมหลายอย่างด้อยมีมีปัญญายากมีหลายอย่างหลายอย่างครับมีรางวัลนะครับมีมีหลายอย่าง

i <laughs> không phải không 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 กพวกเราปัจจุบันพวกหินหลปกจาของเข้าหุ่มเป็นรุ่ดสุดท้ายนะครับของของตำรวจไซเปอนโมกี้าเข้ารับการอบรมที่ตำรวจภภาคสามทายแล้วสิ่เลยลดหุ้นด้วยเป็นตำรวจระดับต่อไปนะครับรูเข้ใจจะเขึ้นในความ เจว่าพอพี่หวบน้องเขาวันนี้วันนด้นังสมาราูมิเล้ามันบังนาะ